สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับ รถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวันสองวันเรียบร้อยเลยนะฮะภายในหนึ่งวันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับ ADV สอง คันนะครับมาเริ่มต้นที่คันแรกกันก่อนเลยนะฮะเป็นลายกัปตันอเมริกาคุณผู้ชมครับ Limited Edition นะฮะหายากนะครับผมมีจำนวนน้อยกว่านะครับคันนี้เนี่ยวิ่งมาแค่ ห้าพัน โลเท่านั้นเดิมๆทั้งคันเลยนะฮะปี สองพันยี่สิบสาม สดใหม่ใสกิ๊บมากๆนะครับผม ห้าพัน โลนะฮะและเท่านั้นไม่พอครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้ดูนี่นะฮะอ่า book service มีครบเท่ากับว่าคุณมีประกันนะครับทั้งคัน สาม ปี สามหมื่น โล หรืออุปกรณ์หัวฉีด ห้า ปี ห้าหมื่น โลก็มีด้วยนะครับมาดูกันดีกว่าเขาดูแลกันขนาดไหนนะครับนี่ฮะเขาเข้าศูนย์นะครับผมเช็ค service ให้เรียบร้อยนะครับและตอนนี้เนี่ยมัน ห้าพัน โลมาถึงที่ Wolfper Bike เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะทาง Wolfper Bike ก็จัดการถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกนะครับผมคุณผู้ชมเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับพวกแผ่นป้ายต่างๆนานานะฮะก็ไม่ได้ถอดออกนะครับผมคำตรงคำเตือนอะไรพวกนี้ไม่ได้ถอดออกอุปกรณ์ยังมีอยู่ครบสปริงยังสวยนะครับผมอ่าอ่าเรียกว่าอ่างเรียกว่าอ่างได้ไหมอ่างเก็บของนะครับผม U-box นะเออก็ใสสะอาดด้วยนะครับผมจับหลังสวยสภาพคันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกซื้อได้แบบไม่ต้องอายใครเลยนะครับผมจิ้มได้เลยไม่ผิดแน่นอนนะครับปลอกแฮนด์สวยนะครับผมเฟรมต่างๆชุดสีถือว่าสวยมากๆนะครับระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกแบบนี้ระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกยางยังใสแคร้งยังสวยไม่มีขี้เกลือนะครับดอกยางยังเยอะยังหนายังลึกและที่สำคัญนุ่มจิกแล้วเด้งนะครับผมโช้คเดิมโชว์ว่าให้การตอบตอบสนองที่ดีอยู่แล้วนะครับผมนุ่มหนึบอยู่แล้วนะฮะใต้ท้อง mark สีฟ้าต่างๆนานาสีฟ้าสีเหลืองอยู่ครบโลหะแวววาวนะครับผมมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะฮะปลายถ้อยเสียนะครับผม ตอนอ่าตรงนี้เคยมีรอยขีดข่วนมานิดนึงนะครับผมมีนิดนึงนะครับเราก็จัดการเก็บงานให้ดูเรียบร้อยนะฮะอ่ะดูสวยงามสะอาดตานะครับผมแล้วก็นี่ฮะ mark เดิมต่างๆนานาเนี่ยอยู่ครบนะครับผมปั๊มหลัง Nissin ปั๊มหน้าเป็น เอ บี เอส ด้วยนะครับผมไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีแม้กระทั่งล้มแปะแต่อย่างใดนะครับผมชุดสีสวยเอามากๆเลยนะฮะอ่าใช้ทนุถนอมครับต้องบอกนี้ใช้ทนุถนอมเลยดีกว่านะครับผมคันนี้นะฮะรถบ้านมือเดียวเล่มพร้อมชุดโอนครบ book service มีครบเดี๋ยวมาดูเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปกันไวๆเลยนะฮะอ่ะจับถ้อยเสียให้ดูนี่เครื่องเย็นๆนะครับสตาร์ทให้ดูกันหน่อยดีกว่า ปึ๊บ นี่ฮะทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยครับไฟ hazard หรือที่เราเรียกกันว่าไฟผ่าหมากมีครบนะครับใช้ในยามฉุกเฉินนะอ่ะไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังนี่เรียบร้อยไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำมีครบถ้วนนะครับผมนะพวกกิ๊บล็อกอะไรพวกนี้นะฮะยางรัดเดิมมีอยู่ครบนะครับตาแมวสวยใสนะครับแฮนด์สวยใสนะครับผมอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดตรงนี้ปุ๊บ Idling Stop นะครับทำงานได้ปกติเห็นไหมฮะเปิดปิดได้นะครับ อ่าปกติเลยนะครับผมไฟสูงไฟต่ำทำงานได้นะครับมาดูตรงด้านหน้าก็เมื่อกี้ก็จะเห็นแล้วเนาะไฟสูงไฟต่ำติดครบหมดนะครับควันขาวไม่มีเดี๋ยวบิดคันเร่งให้ดู เห็นไหมฮะความเร็วขึ้นนะครับผมมี traction control อีกนะฮะนะครับผมประมาณนี้เนาะอ่ะขออนุญาตดับเครื่องนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยคันที่แล้วเนี่ยสีดำด้านไม่ได้มีลายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมวิ่ง สามพัน โลนะครับวิ่งพันโลรถเป็นของรถชาวต่างชาตินะครับผมผมก็ขายไปราคา แปดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับผมคันนี้ลายกัปตันอเมริกานะครับผมสวยมากๆแล้วดูแบบดูผู้ใหญ่ใช้ได้นะฮะคือสีมันไม่แป่นจนเกินไปนะครับผมเป็นออกแนว navy blue แล้วก็แปะสติกเกอร์เท่านั้นเองนะครับก็จะต้องบอกว่าชุดสีไม่ได้เบิกยากแล้วนะฮะเพราะว่าตรงนี้มันแค่สติกเกอร์แล้วคุณเอาไปโอนเป็นชื่อคุณเองนะฮะคุณก็สามารถเบิกสติกเกอร์ได้ตลอดเวลานะครับผมและในปี สองพันยี่สิบสาม ปลายปีก็จะออกสีนี้มาแบบสีเรียบๆอะเป็นสีเนี้ย ทั้งคันโดยไม่มีสติกเกอร์มาแล้วเพราะฉะนั้นชุดสีคุณเบิกได้ทุกชิ้นแน่นอนอันนี้ไม่ต้องกังวลใจเลยนะครับเหมือนรถธรรมดาทั่วๆไปเลยนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมคันนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาเท่ากันเลยนะฮะ แปดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอครับคุณผู้ชมคราวที่แล้วนี่สิบนาทีนี่ไปอย่างไวเลยนะฮะแล้วคันนี้เป็นลายพิเศษด้วยเพราะฉะนั้นนะครับห้ามช้าเด็ดขาด แปดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทรถ ห้าพัน โลนะครับรถมือเดียวด้วยนะฮะ book service มีครบมีพร้อมรถสวยรถใส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แปดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลนะครับและอยุธยาปทุมธานีฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะแล้วก็ถ้าเกิดจะขายนะครับอยากขายรถอยาก turn กับรถคันนี้นะครับอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเรารับซื้อให้ราคาสูงมีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นด้วยนะครับและรับเงินเดี๋ยวนั้นตรงนั้นโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติอีกต่างหากนะครับผมฟังไม่ผิดนะไม่ต้องรออนุมัตินะครับเงินเดือนเงินด่วนเงินไวนะฮะ หาเราได้เลยนะครับผมสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอด้านซ้ายบนมาได้เลย หรือจะ add ไลน์นะครับผม at sign W ตัวเล็ก หกสามห้า ง่ายๆแค่นี้นะครับผมอ่ะผ่านไปบริการแรกนะครับผมบริการที่สองตรวจเช็คสกรีน ยี่สิบ จุด ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่เท่านั้นไม่พอนะครับเราถ่ายของเหลวให้ฟรีอีกนะครับผมน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับและบริการที่สามรับประกันนะครับผมตัวเครื่องยนต์หนึ่งเดือนโดยไม่จำกัดระยะทางเลยนะครับย้ำว่าไม่จำกัดระยะทางเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับรถที่ร้านจบไวมากๆนะครับบางที สิบถึงยี่สิบ นาทีไปเรียบร้อยไปเกลี้ยงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดอย่าคิดนานนะคุณผู้ชมนะอ่าคอยติดตามได้เลยนะครับใน Facebook ก็มีนะครับ Wolfper Bike นะอ่าหรือว่าจะทาง ไลน์ ก็ได้นะครับหรือจะทาง YouTube นะครับคุณลองกดดูได้เลยเราปิดกันขายกันแทบทุกวันเลยนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวไปดูอีกคันกันดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหนคันนี้รีบจับรีบจองนะครับช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบสี่ สียอดนิยมนะครับผมเทาแลมโบนะฮะโอ้โหคันนี้นี่สภาพป้ายแดงจริงๆนะครับ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสภาพรถนะอยู่อยุธยานะครับผมคันนี้นะอ่าไปเอามาถือว่าสวยมากๆแข้งเครื่องนะครับใสกิ๊บเลยนะครับผมลูกยางก็ยังใสอยู่นะฮะแล้วนี่ครับกิ๊บล็อก mark เดิมตัวนี้คมมากนะครับคือพวกกิ๊บล็อกล็อกอะไรพวกนี้นะคือใสแวววาวเลยนะครับแล้วก็พวกหัว mark น้ำเงินเนี่ยโอ้โหชัดเจนจริงๆนะครับผมยางหน้าหลังตุ่มกลางยังอยู่เลยเนี่ยขนเนี่ย ยังอยู่เลยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ครีบกลางยังอยู่จิกแล้วเด้งรถปียี่สิบสี่ครับไม่ต้องคุยอะไรเยอะนะฮะประกันเหลือเพียบแน่นอน book service มีด้วยเรามาดูอยู่บล็อกกันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับอุปกรณ์ต่างๆนานามาครบและสวยนะครับผม service ตอน เก้าร้อยแปดสิบห้ากิโลเรียบร้อยแล้วนะครับรอบถัดไปคือ หกพัน โลเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย สองพัน โลนะครับเราก็จับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยเลยจาก Wolfper Bike นะครับแผ่นป้ายต่างๆนานามีอยู่ครบถ้วนนะครับผมนะอ่ะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยใส่ของแต่งมานิดนึงนะครับผมก็จะมีตรงนี้นี่ <laughs> น่าจะเอาไว้แบบจริงๆยึดกล้องหรืออะไรแต่ว่าผมมองแล้วเนี่ยเหมือนที่แขวนแกงมากกว่านะครับแล้วก็มีอ่าตัวยกเยื้องของ Motowolf นะครับผมใส่ในองศาที่เน้นออกไปทางทาง touring นะครับผมก็คือขี่ทางไกลสบายๆชิลหน้า speedy นะครับผมแท้ด้วยนะคุณผู้ชมสวยงามมากๆนะครับผมพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหได้อารมณ์รถแบบ touring จริงนะครับอ่ะดิสเบรกด้านหน้าอย่างสวยอย่างใสนะครับบางโคนสวยไม่มีรอยถลอกแต่อย่างใดไม่ล้มไม่ชนไม่แปะนะครับคุณผู้ชมครับบาร์โค้ดที่แคร้งเครื่องยังมีอยู่แคร้งเครื่องกรองอากาศต่างๆนานาสวยเดิมภาษีหมดหกแปดตุลาเลยนะครับผมอ่ะโช้คเดิมๆสวยใสปลายท่อสวยนะครับไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีสะกิดไม่มีโดนอะไรเลยนะฮะฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับผมสภาพสวยมากๆนะครับผมอ่ะรอยแทบไม่มีเลยนะครับเป็นฝุ่นเป็นอะไรซะมากกว่ารอยเปื้อนซะมากกว่านะฮะอ่ะโดยรวมแล้วก็เลยให้ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นไงกันบ้างนะอ่ะปึ๊บ นี่เปิดไปนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถกัน โอ้ยลืมธรรมเนียมของเรานะครับ จับท่อจับตอนนี้ก็ยังทันนะครับเพิ่งสตาร์ทนะอ่าสักพักมันจะเริ่มอุ่นนะครับผมนี่ฮะท่อเราเย็นจริงครับไม่งั้นไม่กล้าจับให้ดูนะฮะอ่ะทำไมถึงต้องจับท่อนะดังดีอธิบายเป็นคลิปใหญ่ไปแล้วล่ะคือที่เราจับท่อเนี่ยเพราะว่ารถหัวฉีดกับคาบูสมัยก่อนคาบูเนี่ยถ้าเครื่องเย็นนะครับผมตอนอากาศเย็นๆมันจะสตาร์ทยากถ้ามันไม่สดนะครับอ่ะแต่ถ้าเกิดหัวฉีดล่ะนะฮะบางทีเนี่ยหัวฉีดมันจะเป็นเรื่องของปั๊มติ๊กกับเรือลิ้นเร่งครับคุณผู้ชมถ้ามันทำงานได้ไม่สมบูรณ์เนี่ยตอนอากาศเย็นๆเนี่ยมันจะบิดแล้ววอดนะครับสตาร์ทไม่ค่อยติดนะครับผมประมาณนี้อันนี้สรุปสั้นๆได้ใจความอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมแบบละเอียดยิบเข้าไปดูในคลิปที่ผมชวนพูดคุยนะครับคลิปแรกๆเลยนะอ่ะโอเคนะครับผมวิ่ง สองพัน โลแท้ๆ service ตอนพันโลเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูควันขาวมีบ้างไหม อ่าควันขาวไม่มีมีแต่เสียงป้ายทะเบียนนะครับ <laughs> พยายามกดไว้ให้นะฮะอ่ะแล้วก็ตาแมวนะครับสวยนะฮะนี่นะครับแล้วก็แฮนด์สวยนะครับผมขออนุญาตดับเครื่องครับ Idling Stop ทำงานนะกดให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่นะครับทำงานได้ครบหมดนะ ปุ๊บเรียบร้อยนะครับใหม่เอี่ยมเลี่ยมกิ๊บเลยคุณผู้ชมใหม่จริง สองพัน โลนี่โหสภาพเรียกว่าน้องๆป้ายแดงแล้วปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยครับคุณผู้ชมครับรถมือเดียวนะฮะ book service ยังอยู่นะคันนี้เนี่ยเปิดราคาขยับขึ้นนิดเดียวนะครับคันเมื่อกี้ แปดหมื่นหกพันเก้าร้อย คันนี้ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะราคานี้ช้าไม่ได้เลยสีเทาแลมโบไม่ต้องหาของไม่ต้องรอของด้วยนะครับซื้อปุ๊บออกทริปได้ปั๊บเลยไม่ต้องรอเปลี่ยนป้ายขาวหรือว่ารอเล่มทะเบียนใดๆทั้งสิ้นเพราะมีเล่มเลยประหยัดอีกเป็นหมื่นด้วยนะครับแล้วมีของแต่งมาให้อีกด้วยนะครับผมอันนี้ที่คุ้มค่านะฮะรถ สองพัน โลนะครับผมเวลาขายต่อในอนาคตเนี่ยนะฮะเราใช้ไปแล้วนะครับเจ้าของมือหนึ่งเขาขาดทุนมาแล้วเราไม่ต้องขาดทุนเยอะนะครับผมประหยัดไปอีกเยอะใครจะออกมือหนึ่งอยากได้สภาพแบบป้ายแดงก็ต้องคันนี้เลยนะครับผมแค่ สองพัน โลเท่านั้น book service ครบเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศไทยที่เป็น Honda นะครับผมราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีนะครับบริการที่สองตัวเช็คสกรีนยี่สิบจุดนะครับระบบไฟระบบเบรกระบบเครื่องและแบตเตอรี่เท่านั้นไม่พอถ่ายของเหลวให้ฟรีน้ำมันเครื่องนะครับอ่ะและบริการที่สามรับประกันตัวเครื่องยนต์จากทาง Wolfper Bike แยกต่างหากเลยอีกหนึ่งเดือนโดยไม่จำกัดระยะทางนะครับย้ำว่าไม่จำกัดระยะทางนะฮะเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะสามบริการนี้ให้ไปในราคาแค่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ผมบอกได้เลยช้าอดแน่นอนนะครับผมรถใหม่ๆกิ๊บๆสวยๆและไมล์แท้การันตีว่าไมล์แท้แน่นอนนะครับรถถูกๆเนี่ยหาที่ไหนมันก็มีครับผมแต่เราสบายใจในการซื้อไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้นะฮะถ้าไม่กล้าจริงเราคงไม่ close up ให้ใกล้ๆแบบนี้นะครับผมนี่ว่ามันสวยขนาดไหนนะครับนี่พอร์ต เอ บี เอส ใสขนาดไหน mark เดิมหัวน็อตมันยังอยู่ขนาดไหนนะครับผมตุ่มขนยางเนี่ย กล้าไหมครับที่จะซูมให้ดูแบบนี้นะฮะถ้ามันไม่ใช่ไมล์แท้นะครับผมนะโอเคนะครับผมทั้งแคร้งทั้งเครื่องอะไรพวกนี้เรา ดูให้รายละเอียดใน ห้าถึงสิบ นาทีนะครับผมคุณก็จะได้เห็นว่าสภาพรถคันนี้เนี่ยมันสวยขนาดไหน ใครอยากจะขายรถ อยากจะ turn รถ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เรารับซื้อให้ราคาสูงและโอนเงินเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานโดยไม่ต้องรออนุมัตินะครับผมนะอยู่จังหวัดอะไรเราก็ไปถึงสุไหโกรกเราก็ไปซื้อนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอน และมีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายไปให้เซ็นถึงที่นะครับ อุ่นใจเรื่องเอกสารกันไปอีกนะฮะอย่าอ่าเรียกว่าบอกว่าอย่าคาดหวังกับคนที่ไม่ใช่มืออาชีพนะครับผมคุณอาจจะมานั่งเสียใจในภายหลังได้นะฮะให้มืออาชีพดูแลดีกว่านะครับผมรับรองอุ่นใจแน่นอนทั้งซื้อทั้งขายนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ลาไปเท่านี้ก่อน อย่าลืมติดตาม Wolfper Bike ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube และทาง ไลน์ Official นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ